เกาะติดสนามเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของเราในวันนี้นะครับ ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้ครับ เกี่ยวกับเรื่องของบัตรเลือกตั้ง วันนี้จะมาพูดกันครับว่าในบัตรเลือกตั้งเราสามารถทำอะไรได้และไม่สามารถทำอะไรได้บ้าง และถ้าเกิดฝ่าฝืนทำไปแล้วจะโดนตัวบทกฎหมายลงโทษแบบไหนอย่างไรกันบ้างอ่ะเดี๋ยวไปดูที่หน้าถัดไปกันได้เลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของบัตรเลือกตั้งนะที่เราพูดกันไปตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมานี้นะครับ ว่าบัตรเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับ จะมีสองสีด้วยกันนะท่านผู้ชมเห็นลางๆอยู่ข้างในเนี่ยนะครับสองสีสองใบที่ทุกท่านจะได้เข้าไปในคูหาอ่ะเดี๋ยวทวนกันอีกสักครั้งหนึ่งแล้วนะครับเลือกคนที่รักนะครับ คุณต้องดูที่สีม่วงนะครับ ซึ่งสีม่วงเขาก็จะมีลำดับหมายเลขนะครับของผู้สมัครที่ท่านต้องการเลือก เพราะฉะนั้นแล้วนะครับในแต่ละเขตในแต่ละพื้นที่นะครับ ท่านต้องดูต้องศึกษาก่อนว่าผู้สมัครที่ท่านจะเลือกนั้นอยู่หมายเลขอะไร และท่านก็ไปกาได้ที่บัตรสีม่วงนะครับ ส่วนบัตรสีเขียวนะครับ บัตรสีเขียวจะเป็นเลือกพรรคที่ท่านชอบนะครับพรรคที่ท่านชอบนะครับ ในนี้เขาก็จะมีโลโก้ของพรรคมี หมายเลขนะครับ ซึ่งอันเนี้ยจะเหมือนกันทั้งประเทศ เดี๋ยวในวันพรุ่งนี้ครับ ตอนนี้ในกกต.เขามีการรับรองและมีการประกาศผลอย่างเป็นทางการกันแล้วครับ เกี่ยวกับเรื่องของพรรคนะฮะ พรรคการเมืองแบบบัญชีรายชื่อนะครับ ว่าพรรคอะไรอยู่หมายเลขอะไร มีกี่พรรคอย่างไรกันบ้าง ก่อนหน้านี้ในช่วงเกาะติดเนี่ยเราเคยนำมาบอกไว้ครั้งหนึ่งแล้ว แต่ตอนนี้เขามีการรับรองแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับอย่างเป็นทางการ พรุ่งนี้ครับกลับมาติดตามดูกันนะครับว่าพรรคแต่ละพรรคนั้นจะมีหมายเลขอะไร และมีโลโก้อย่างไรกันบ้าง เพื่อที่จะให้ทุกท่านเนี่ยได้จดจำกันด้วยนะครับ แล้วก็นำไปกาไว้ในบัตรสีเขียวแบบนี้อ่ะมาดูครับวันนี้ที่ผมบอกไปนะครับว่า เจ็ด ข้อควรรู้เกี่ยวกับบัตรเลือกตั้งครับว่าถ้าเกิดท่านทำอะไรลงไปแล้วจะถูกตัวบทกฎหมายอย่างไรกันบ้างนะครับอันดับแรกเลยนะครับห้ามใช้บัตรอื่นเลยนะครับที่ไม่ใช่บัตรเลือกตั้งที่ได้รับจากเจ้าพนักงานนะครับท่านจะพกบัตรอะไรมาจะก๊อปปี้จะถ่ายเอกสารเห็นเขามีการ ทำอินโฟกราฟิกประชาสัมพันธ์ท่านจะแอบไปก๊อปปี้แล้วเลือกมาก่อนแล้วไปแจกจ่ายแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะครับถ้าเกิดท่านทำแบบนั้นท่านจะมีโทษจำคุก หนึ่งถึงสิบ ปีครับและปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน บาทให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งถึง ยี่สิบ ปีด้วยกันครับ ต่อมา สอง ครับ ห้ามนำบัตรเลือกตั้งใส่ในหีบบัตรเลือกตั้งโดยไม่มีอำนาจโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับ หรือกระทำการใดให้มีบัตรเลือกตั้งเพิ่มจากความเป็นจริง ในหีบเลือกตั้งครับถ้าเกิดท่านที่การะบาดในคูหาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะ โดยปกติแล้วเนี่ยท่านก็ต้องนำบัตรเลือกตั้งนำมาหย่อนลงในหีบใช่ไหมครับ แต่ถ้าท่านมีการฝ่าฝืนไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่จะเจ้าพนักงานเองหรือใครก็แล้วแต่ครับ เป็นการใส่บัตรโดยไม่รับอนุญาตเพิ่มบัตรลงไปอันนี้ร้ายแรงเลยนะครับท่านจะมีโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า ปีครับปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและให้ศาลสั่งเพิกถอนนะครับสิทธิ์เลือกตั้งถึง สิบ ปีด้วยกันครับอ่ะมาดูถัดไปกันในหน้าถัดไปกันเลยนะครับข้อที่สามกันบ้าง ห้ามนำบัตรเลือกตั้งออกจากหน่วยเลือกตั้งนะครับอันนี้อย่าเผลอเลอเลยนะครับถ้าเกิดท่านกาในคูหาเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านจะพับและพกใส่กระเป๋าและนำออกจากนอกเขตเลือกตั้งแบบนี้ก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ไม่สามารถนำมากลับมาหย่อนได้อีกแล้วด้วยนะครับถือว่าท่านทำผิดไปแล้วต่อมาครับสี่ครับห้ามทำเครื่องหมายอื่นหรือสัญลักษณ์ในบัตรเลือกตั้งนะครับ ในบัตรเลือกตั้งเขาจะมีการกำหนดไว้นะครับท่านจะไปเขียนไม่ได้นะครับเขียนเชิญชวนเขียนคอมเมนต์เขียนแสดงความคิดเห็นเขียนเหตุผลว่าทำไมท่านถึงรักเบอร์นี้ชอบเบอร์นี้พรรคนี้หรือแม้กระทั่งไปเขียนในพรรคอื่นว่าพรรคนี้ฉันจะไม่เลือกหรือยังไงเนี่ยแบบนี้ท่านทำไม่ได้นะครับท่านทำได้แค่สัญลักษณ์ในการกากบาทในการเลือกพรรคเท่านั้นถ้าเกิดท่านทำลงไปนะครับจะมีโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า ปีนะครับหรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับและเพิกถอนสิทธิ์ในการเลือกตั้งถึง สิบ ปีด้วยกันและบัตรใบนั้นถือเป็นโมฆะไม่นำมาร่วมนับคะแนนด้วยนะครับ อ่ะต่อมาครับหน้าถัดไปครับไปดูอันที่ห้ากันบ้างในสิ่งที่ห้ามทำนะครับเดี๋ยวนี้ครับมีโซเชียลมีเดียนะฮะหลายคนบอกว่าฉันอยากจะแสดงออกเหลือเกินว่าฉันเลือกพรรคนี้ไปอยากให้โลกได้รู้ว่าฉันเลือกพรรคนี้ฉันชอบคนนี้ ห้ามถ่ายภาพบัตรเลือกตั้งที่ลงคะแนนแล้วแบบนี้ท่านทำไม่ได้นะครับต่อมาครับห้ามแสดงบัตรเลือกตั้งที่ลงคะแนนแล้วต่อผู้อื่นครับท่านกาไปแล้วนะครับท่านจะชูขึ้นมาว่าฉันเลือกเบอร์นี้นะไม่ได้เป็นให้สื่อมวลชนโดยเฉพาะผู้ที่สมัครครับหรือว่าเซเลบต่างๆเนี่ยนะฮะจะมีการติดตามข่าวในวันนั้นใช่ไหมครับว่ามาออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันปรากฏว่าลืมตัวไปครับ กาเสร็จเรียบร้อยแล้วชูขึ้นมาให้ช่างภาพชูขึ้นมาให้สื่อมวลชนได้เห็นว่าฉันเลือกแล้วนะฉันเลือกคนนี้นะฉันออกมาใช้สิทธิ์แล้วนะแบบนี้ท่านก็ทำไม่ได้นะครับถ้าเกิดท่านทำแล้วเนี่ยท่านจะมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนั่นเองครับและอันสุดท้ายเลยครับข้อสุดท้ายไปดูข้อที่เจ็ดกันบ้างนะครับข้อที่เจ็ดนี้คือห้ามทำให้บัตรเลือกตั้งชำรุดเสียหายหรือทำบัตรเสียหายให้เป็นบัตรที่ใช้ได้แบบนี้ก็ทำไม่ได้นะครับถ้าเกิดทำแล้วมีโทษจำคุกไม่เกินห้าปีและปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทและให้ศาลเพิกถอนสิทธิ์ในการเลือกตั้งถึงสิบปีด้วยกันนะครับเราจะเห็นข่าวครับหลายคนเนี่ยฮะ อาจจะแสดงเจตนารมณ์อะไรก็แล้วแต่ออกมาฉีกบัตรเลือกตั้งแบบนี้ท่านโดนโทษเลยนะครับเพราะว่าต้องไม่ทำให้บัตรเลือกตั้งชำรุดหรือเสียหายนะครับอันนี้ท่านทำไม่ได้นะครับ ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะเจ็ดข้อที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่เป็นสิ่งที่ทำไม่ได้ครั้งนี้เองเนี่ย ที่ผมบอกไปทั้งเจ็ดข้อเนี่ยบัตรใดบัตรหนึ่งท่านทำไม่ได้เลยนะครับเพราะท่านจะได้บัตรสองใบด้วยกันในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับคือบัตรสีม่วงแล้วก็บัตรสีเขียวบัตรสีม่วงนะครับจะเป็นบัตรที่ท่านเลือกคนที่ท่านรักนะฮะท่านชอบเบอร์อะไรอย่าลืมจำเบอร์เขาไว้นะครับส่วนบัตรสีเขียวจะเป็นพรรคนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกกันครับว่าในบัตรสีเขียวพรรคแต่ละพรรคนั้นเขาจะมีเบอร์อะไรและมีสัญลักษณ์โลโก้พรรคแบบไหนกันบ้างมีการรับรองแล้วกี่พรรคด้วยกันติดตามกันนะครับในเกาะติดสนามเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยสิบหก ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้หมดเวลากันแล้วพักกันสักครู่ครับ